สวัสดีค่ะฝ้ายนะคะ จากเต็นท์พันรถภัทรวิทย์ออโต้วันนี้นะคะฝ้ายจะพามาดูเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Isuzu D-Max เครื่อง สองจุดห้า ตัว Z ปี สองพันสิบสอง สีน้ำเงินสวยๆแบบนี้เลยจ้าลูกค้า แม็กใหม่ยางใหม่นะคะ ใส่ให้ลูกค้าเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันบ้างดีกว่านะคะ ข้างในเป็นเบาะหนังสีดำคุมโทนด้วยสีครีม คอนโซลสีดำ แอร์เย็นฉ่ำแน่นอนค่ะ ลูกค้า เปิดแคปได้ด้วยนะคะดูทางนี้เลย แคปด้านในนั่งสบายกว้างๆเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับตัวนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงเก้าไม่เกิน เก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอน เรามีบริการส่งรถฟรีถึงบ้าน มีรถมากกว่า หกร้อย คัน ลูกค้าท่านไหนสนใจทักเพจวัดภัทรวิทย์ออโต้หรือโทร ศูนย์ หก ห้า หก หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ย้ำอีกทีนะคะ หก ศูนย์ หก ห้า หก หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ฝ้ายนะคะ แล้วเจอกันที่ภัทรวิทย์ออโต้นะ